ณนึง แล้วทีเนี้ยมีโค้ชใหม่เข้ามาพี่กิฟมององค์รวมของทีมชายเราอะเป็นไปในแนวทางไหนบ้าง
สำหรับทีมชายนะคะปีที่แล้วเนี่ยต้องเข้าใจแบบเห็นใจทีมงานมากๆเลยเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยรายการสโมสรชิงแชมป์เอเชียกับซีเกมเนี่ยชนกัน
อ๋อ
อ่าทีเนี้ยนักกีฬาที่ไปเล่นสโมสรเอเชียก็จะไม่สามารถมาช่วยเล่นซีเกมได้ทำให้นักกีฬาที่เราไปแข่งซีเกมก็จะเป็นนักกีฬาที่เหลืออยู่ที่ไม่ได้ไปสโมสรชิงแชมป์เอเชียมันก็เลยไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ชุดที่แบบ perfect ที่สุดสำหรับเราเพราะฉะนั้นปีเนี้ยแมตช์มันไม่ชนกัน
โอเค
แล้วก็เราได้โค้ชมาจากเกาหลีก็จะเป็นมุมมองที่ต่างไปเขาก็สามารถเลือกตัวที่แบบที่เขาเห็นว่าดีที่สุดมาเล่นในครั้งนี้ได้เพราะฉะนั้นปีเนี้ยพี่ก็คิดว่ามันน่าจะมีโอกาสที่จะทำผลงานดีกว่าปีที่แล้วเพราะปีที่แล้วเราโดนข้อจำกัดในเรื่องของแมตช์รายการแข่งขันที่มันชนกัน
อืม
แต่ปีนี้มันไม่ได้ชนกับรายการอะไรเพราะฉะนั้นคนที่ถูกเลือกไปซีเกมก็คือคนที่โค้ชเกาหลีก็เห็นว่าเหมาะสมที่สุดโอกาสก็น่าจะเยอะกว่าปีที่แล้วที่จะทำผลงานได้ดี
โอเค